สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ ตอนนี้นะคะใหม่ก็จะมาซื้อกระชายขาวนะคะ กระชายขาวเพื่อที่จะไป ต้มน้ำแล้วก็ดื่มกินเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ไม่รู้ว่าในตลาดของเราเนี่ย ในตลาดกาดหลวงเชียงตุงนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีขายไหมนะคะ แล้วก็ถ้ามีขายจะแพงไหมนะคะ ต้องไปชมนะคะว่า กระชายขาวที่เชียงตุงจะมีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าจะได้นำไปต้มกินเนาะเหมือนที่ประเทศไทยที่เขาบอกมานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ตลาดนะคะ ก็ปิดไปค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีขายหรือเปล่าเราไปดูกัน แล้วก็ไปชมพร้อมกันนะคะไป
มาที่อะไรเล็กแต่ตัวเขาแค่
อันนี้ อันนี้เป็นน้องมาขายอ่ะ
จัง
อ่าเป็นน้องกระชายขาวอ่ะ
อ๋อ
มันไหนเรื่องทีเดียว บนหัวเพื่อไว้เนาะเออมันมันเป็นกระชายขาวอ่ะมันต้องหนอก
ที่นั่นต้องเหมือนกันนะ
ถึงนั้นนั่นนี่ถึงนั้นนั่นแกถึงนั้นนี่นั่นที่กูอยู่
好啦，好啦，
หาจะกันหนอก หาอะไรไม่จริงไม่จริงนะ
ตัวเรากุ้งลอยที่ไหนทำมาเนี่ยนั่งเออ
อ่า
เออ กุ้งลอยที่ไหนก็ทำมาเนี่ย
มันคือกากล่อมเป็นกากก็ยัง
เออเป็นกะปึ้งปังออกมาปึ้งปังเขาวังที่ไหนกันนะ น่าเอาทรงเฮงเนี่ยเอามาทำมาเลยนะเอามาทำมา เอาเลยนั่งเออเอาตัดไปตัดมา
ไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินไปทางนี้ดูนะคะ ว่าจะมีขายหรือเปล่านะคะ เพราะว่า มีเต็กขิงนะคะ ที่มีค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวเราไปดูทางนี้กันนะคะ ไม่มีขายนะคะไม่มี ไม่มีขายเลยอ่ะ ส่วนมากก็จะมีเห็ดเนาะ
我我嘛容量比昂嘞，咋的咋的不进来？
นี่คือเห็ด ก็ตอนนี้นะคะ ตลาดนี้ก็คือจะขายแต่ผักนะคะ ขายผักขายอะไรนะคะ ตลาด เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรไม่เปิดเลยนะคะ ก็จะมี ขายผลไม้ขายผักขายของสดขายของสดต่างๆนะคะ แต่ตอนนี้เรา ตามหากระชายขาวเนาะไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่าเดินตามหามาเกือบ ทั่วตลาดแล้วนะคะ ยังไม่เห็นมีขายเลยนะคะ นี่นะคะ ตลาดก็ปิดไปเยอะมากนะคะ เปิดบางส่วนบางส่วนนะคะ เราไปดูตรงนี้เนาะ ว่ามีขายไหม อืม อันกระชายขาวนี่เหมือนมีกันเนาะ เนี่ย มีกะ
นี่อันแหงเลย
เมียนเฮียงแก อันสดๆมีเนาะ
อันสดสดอันสดสดไหนเลย
อันสดๆมันมีอ่ะ กระชายขาวนะ
อ๋อ
ใจว่า อ่านี่เขาบอกว่าเป็นกระชายขาวนะคะ ที่เขาตากแห้งมาแต่ว่าอยากได้สดๆเอาไปต้มกินแบบนี้เนาะ ให้ที่เขาทำทำหาอยู่ส่วนมากจะเป็น สมุนไพรนะคะ อันนี้ กระชายขาว
ก็มาอุบอกมาเลย
อะไรอ่ะ
ใส่ปลาบอกมา
มีอ่ะ อ๋อป้าเขาบอกว่ามีนะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เจอร้านแล้วค่ะ ก็คือเขาจะขายกระชายขาวนะคะเขาจะขายเป็นสมุนไพรเนาะสมุนไพรต่างๆนะคะ ก็รอชมนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะบอกว่าประมาณ ประมาณ มัดหนึ่งนะคะ มัดหนึ่งประมาณแปด แปดพันจาร์ดนะคะ เราเราดูนะคะว่ามัดหนึ่งเท่าไหร่เนาะ ไปเราจะไปเดินชมตลาดก่อนนะคะว่าตรงนี้ อ๋อทำเต็มมาปันเนาะ ค่ะที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ตลาดปิดไป เอ่อค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นตลาดสดนะคะ ตลาดขายผักเนื้อสดปลาสดนะคะต่างๆนะคะเอ่อที่เปิดกันเนาะผลไม้อะไรต่างๆเนาะแต่ว่าถ้าเป็นร้านค้าแบบข้างในนี้นะคะ จะไม่เปิดเลยนะคะ แล้วก็จะปิดไปค่อนข้างเยอะเลย แต่ไม่แน่ใจว่าอาจจะเปิดเมื่อไหร่เนาะจะเปิดอีกเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าเรามาหาซื้อกระชายขาวนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็เจอร้านหนึ่งนะคะที่เราที่เขาบอกว่ามีนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอนะคะว่า มัดหนึ่งนี้ใหญ่แค่ไหนหรือว่าแพงถูกหรือแพงนะคะเราต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เขาบอกว่าไม่มีที่ร้านนะคะเขามีที่บ้านอะไรแบบนี้เนาะคิดว่าน่าจะมีร้านเดียวนะคะที่เราสำรวจมาทั่วแบบตลาดแล้วนะคะไม่มีขายเลยนะคะ ถ้ามีก็น่าจะมีที่ร้านนี้แหละแต่รู้สึกว่ามัดหนึ่งนี่ไม่แน่ใจว่าเยอะใหญ่เท่าไหร่นะคะดูก็ค่อนข้างแพงอยู่นะคะไปเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะรอตรงนี้แล้วก็รอซื้อแล้วก็กลับเลยนะคะ นี่ก็บรรยากาศในตลาดนะคะ บรรยากาศในตลาดปิดไปเรียบร้อย เห็นเขาบอกว่าสิ้นเดือนนี้จะเปิดนะคะแต่ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าโรคระบาดก็ อ่าค่อนข้างเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่า จะเปิดอีกเมื่อไหร่เนาะ <laughs> ตอนนี้ ค่ะตอนนี้เราก็นั่งรอกระชายขาวนะคะที่ร้านที่เรามาถามเมื่อกี้นะคะก็นั่งรอกันเนาะอันนี้น้องฟองศีนะคะ ค่ะก็รอนะคะรอ รอกระชายขาวนะคะ <laughs> เพื่อที่จะนำไปต้มแล้วก็ต้มดื่มกินนะคะเพื่อป้องกันเนาะเขาบอกว่าป้องกันโควิดได้แบบนี้นะคะเราก็จะซื้อไปดื่มทำกันที่บ้านดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะแต่ว่าอยู่ที่ประเทศไทยก็เคยกินอยู่เนาะ อ่าเขาจะใส่อะไรอะปลาดุกอะ คล้ายๆกับอ่า ปลาดุกผัดอะไรสักอย่างนี่แหละนะก็เคยกินอยู่นะคะแต่ว่าต้มกินเนี่ยไม่เคยนะคะก็วันนี้จะเอาไปต้มกินนะคะว่าเป็นยังไงเนาะก็รอชมต่อไปนะคะว่ากระชายขาวเขามีเยอะแค่ไหนเนาะ โอเคค่ะ คือแบบว่า เราเราเดินตามทั้งแบบตลาดแล้วไม่ไม่ค่อยจะมีเลยนะคะกระชายขาวนะคะไม่แน่ใจว่าเขาส่งมาจาก ที่ไหนนะส่งมาจากประเทศไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอันนี้คือต้องรอถามแม่ค้าเขาดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ ก็คือ กระชายขาวเชียงตุงนะคะ
อันนี้ให้กูบอกแม่ทำมัน
อ๋อเพราะว่าเหมือนนี่นั่งเข้าไปปลูกทางอะไรกันนี่
ไล่ไล่ไล่
อันนี้นะคะก็คือกระชายขาวนะคะเชียงตุงก็นำมาจากประเทศไทยเหมือนกันนะคะก็มาปลูกเอานะคะ ก็ก็ว่าทำไมมันไม่มี ไม่มีเหมือน <laughs> เหมือนที่เมืองไทยเนาะมันจะเป็นหัวแบบนี้เองนะคะ อันนี้คือกองหนึ่งนี่แปดพัน แปดพันจาร์ดแล้วนะคะมันลดอ่ะ
เออ สองอันได้หมื่นห้า
ฮะ
สองอันหมื่นห้า
อ๋อ
กูบอกนะขายหมื่นหมื่นโอ้เดี๋ยว
อันนี้นี่มันที่เป็นหน่อมันเหมือนเตียนอู้ปันตัวอะนะ
น่าเป็นหน่อมันจะเป็นหน่อมา
อ๋อเหมือนหัวขาเนาะก็คืออันนี้นะคะก็คือแปดพันจานก็เท่ากับแค่นี้เองนะคะประมาณร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะคะก็คือค่อนข้างที่จะแพงมากเลยนะคะเรา
เดี๋ยวเอานั้นไว้ปัน
เออเราหาทั้งตลาดแล้วมันไม่มีนะคะ มันที่ออกตัวมันเหมือนนันหกขามเด็กอ่ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
อ่า ก็จะซื้อไปปลูกดีกว่านะคะ อืม
มาเนี่ยนั่งฟังเลย
อืม
ง่ายจริงที่ไหนบ่ไรวะ
เอากระจือหน้า
มึงเจ้นะครบจริงที่ไหนก็ไรวะ
ฮะเอากินเจียนกับอะไรอะ
เออ
กินนิดน้อยอะไรวะ
ครบจริงที่ไหนก็ไรแล้วไรอ่ะ
ถ้าเกิดคอปเตอร์มันเหมือนนั่นนั่นวะ
เนี่ยเอาเนี่ยครบจริงก็ไรแล้วอืม
นี่นะคะจะขอชิมดูนะคะว่าใช่กระชายขาวหรือเปล่า
เคแค่เคหวังไรซิงเซงอ่ะเคเคป่าเคเนื้อวัวเคเคเนื้อหมู
<laughs>
ต้มขมต้มเจมมันไรซิงเซง
อ๋อ
ใส่ไรซิงเซง คนไทยเขาแน่เขาแน่เฮ็ดเนื้อไก่เฮ็ดเนื้อซาวอ่ะไก่เฮ็ดตำส้มอ่ะอย่างสังเขาใส่นู่นเนาะ
ขอชิมดูสดๆเลย ก็ว่าเป็นเป็นหัวยาวจะรอดจะเล็ดไปอีกอ่ะ
ยาเฉลี่ยนั่นไรก็
เผิดมาก
เสือที่เราได้เป็นเป็นโควิดเนี่ยแน่เป็นโรคจีนันไม้เนี่ยเป็นซ้อยๆอย่างวางก็เจนนะไม้กิน
อันนี้ อันนี้กระชายดำนะคะ อืม โควิดก่ออะไรวะ
โควิดอะไรอ่ะแต่เดี๋ยวนี้เป็นใจที่ไหนไผ่นั้น
ห้า
กูบอกนั่นเอามาขายที่ไหนอันนี้เนี่ยเหมือน
อันนี้ก็คือ นี่หมื่นหนึ่งนะคะ โอ้หมื่นหนึ่งประมาณสองร้อยเลยนะคะ
อันทองเนี่ยห้าเหงอันนี้เนี่ย
ค่อนข้างที่จะแพงอยู่
อันนี้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเนียวเนาะ
อันนี้ห้าหมื่น
อันนี้ก็เป็นกระชายนะคะอันนี้เขาตากแห้งเนาะ
อันนี้ก็หมื่นหนึ่ง นี่เป็นคล้ายๆขาว
กระชายเนี้ยกระชายขาวที่ตากแห้งนะคะ
อ่า
ราคาประมาณ
อันนี้เนี่ยสามหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
อ่า
สามหมื่นห้า
อันนี้อันล้ำเนี่ยห้าหมื่น
พันจาร์ดนะคะ โอ้ก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะคะ อืม เอานี้ไปก่อนค่ะ
อ่า อันนี้เนี่ยอันล้ำอันล้ำอันล้ำ
ฮะอันนี้เป็นต้นมานะ
อันต้นอันล้ำ
อ๋ออันนี้
อันนี้เนี่ยหมื่นหนึ่ง
อันนี้เป็นต้น เป็นต้นนะคะ เป็นต้นกระชายดำเนาะ เป็นต้นเนี้ย
ใช่ล้ำเป็นต้น
อันนี้หมื่นหนึ่งเนี้ย
อ่ามัน
อ๋อ
อันนี้เราส่งแต่เฉลยเสียงหมดแต่เป็นปีกตั้งอ่ะมันจังเมื่อส่ง
อ๋อ ส่งตะเลขเนาะ
เออ เขามาซื้อๆเขาขายขึ้น
อ๋อ
มันก็เป็นผูกอ่ะผูกก็ไรอันนี้อ่ะ
ก็ต้องส่งตะขี้เหล็กนะคะ จะนำไปปลูก
อืม
หมื่นหนึ่งย่อมาหมื่นหนึ่งไง
ว่าตอนแปดเหงแก
ผมมองให้กินเนี่ยเนาะ เป็นเฮงเนาะ
แกฟังแปดเหงไปเอานั่นกับปลูกนั่นมันตี
ตอนนี้นะคะก็กลับมาจากที่ตลาดเรียบร้อยนะคะ ก็ซื้อขิงมานะคะ เพื่อที่จะต้มกินนะคะ แล้วก็มี อันนี้เห็นแม่ค้าเขาบอกว่าเป็นกระชายกระชายดำนะคะ ก็เลยจะเอามาปลูกนะคะ เขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็มี กระชายนะคะที่เราซื้อมานะคะ บอกเลยว่าแพงมากนะคะ อันนี้ซื้อมาประมาณหมื่นห้า จะนำมาปลูกดีกว่านะคะ เพราะว่ากินไปก็แบบน่าจะแบบไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเนาะ เพราะว่ามันมีนิดเดียวนะคะ ก็จะซื้อมาปลูกดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาปลูกไว้ อันนี้ไม่เห็นไหมคะเขาบอกว่าปลูกแบบเขานี่นะ เขาปลูกแบบอ่าที่บ้านเขานะคะ แล้วก็เขาขุดมานะคะ แล้วก็มาขายเนาะใหม่คิดว่าเขานำมาจากประเทศไทยแล้วก็มาขายไม่ใช่นะคะ ก็เมื่อกี้กินไปนิดนึงเนาะก็คือคอจะหืนๆไว้อยู่นะคะ คือแบบโอ้โหแบบคอคืนน่ะถึงตอนนี้ยังไม่หายนะคะ ก็เดี๋ยวจะนำไปปลูกนะคะ น่าจะไม่พอกินนะคะ เพราะว่าเอ่อจะซื้อกินก็คือแบบแพงมากเลยนะคะ กองนี้ประมาณเหมือนเกือบเกือบสามร้อยบาทนะคะ ได้เท่านี้เองอะ่ะ ก็เลยจะนำไปปลูกดีกว่านะคะ ไม่ไม่นำมากินแล้วจะกินก็คือจะต้มขิงข่ากินเท่านั้นเองนะคะ เพื่อป้องกันเพื่อให้ให้ตัวเรามีภูมิต้านทาน โรคโควิดเนาะเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานในตัวเรานะคะ ก็คือจะต้มขิงข่ากินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอากระชายเนี่ยไปปลูกก่อนนะคะ ทุกคนก็รอชมแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงจะติดไหมนะคะ
เนื้อเห็นหนู
โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงนะคะ ก็ฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อืม
อยากให้ทุกคนดูนะคะ
เป็นไง
นี่อันนี้คือเหมือนไม่ใช่กระชายขาวเลยมันคล้ายๆกับมิ้นคล้ายๆกับ ที่ดมกลิ่นมันนะมันจะคล้ายเหมือนขมิ้นเออเหมือนขมิ้นขาวอ่ะเนี่ย
มันขมิ้นอ่ะเนี่ยมันเหม็นเขาอ่ะเนาะ มันเขาอ่ะ
นี่น่าเหมือนจะไม่ใช่นะแต่แม่ค้าเขาบอกว่าใช่เราก็ไม่รู้
จางเต อีนี่มันวันนั่นดอกมัน
เนี่ย
แล้วก็มีเนี่ยนะ
สมากินไว้เดือปะเดียววะที่โด
เออแต่ว่ากลิ่นอันเนี้ยใช่กระชายขาวเนาะเนี่ยให้ทุกคนดูนะคะ ว่าใช่หรือไม่ใช่นะเพราะว่าใหม่จากที่ใหม่สัมผัสแล้วก็กินเข้าไปดูนี่ใช่นะคะ เพราะว่าใหม่เคยกินปลาดุกผัดอ่าผัดเผ็ดนะคะเขาใส่กันเนาะ นี่ ก็อยากให้พี่ๆแฟนคลับดูให้หน่อยนะคะ ว่าใช่กระชายขาวไหม แม่ค้าเขาบอกว่าใช่ แต่ว่าอันนี้มันไม่เหมือนเลย อันนี้เหมือน
เนาะ
เอ่อโห
เนาะ
ขมิ้นขาวอ่ะนะดูดูดูให้หน่อย
มันเขามีแน่เนาะ
มีเออ นะ ก็จะเป็นแบบนี้รักษาเป็นแบบนี้ อันนี้เหมือน
เสียวัดนะมันนกตั้งไหนมันจะวัดไหน
อันนี้เหมือนไม่ใช่นะคะ อันนี้เหมือนไม่ใช่ ดมแล้วเหมือนไม่ใช่เลยอะแต่อันนี้โอเคใช่นะคะ แต่แพงมากเลยอะบอกเลยว่าแพงมาก แค่นี้ยังหมื่นห้า
ผมมันกระจายก็คันชื่อสังก็